อ๋ออะไรลูก
พี่นุชอันนี้ถุงเปล่าค่ะ
เฮ้ยอย่าดึงลูก
อะไรอะไร
เขากัด
โธ่น้องพีเดี๋ยวก็เจ็บหรอก
อ่ารีวิวน้ำพริกเลอเลิศนะครับผม
ทำไม
น้ำพริกอกไก่ต้มยำแห้ง
ทำไมสปอนเซอร์เข้าเร็วจังเลยอ่ะ
นี่คืองูนี่งูนี่
อ่ะ
นี่
ไหน
อ๋อเอาที่แกะแล้วเนี่ย
คืองูนี่งูนี่ถ่ายงูนี่งูนี่ไหม
อ่ะนี่นี่นี่ถ่ายงูงี้งูงี้หน่อยอ่ะถ่ายเขาหน่อยงูงี้งูงี้
อ่ะแนะนำแนะนำสิแนะนำเพื่อนสิ
งูนี่งูนี่
เขาเป็นใคร
ทำไมเขาถึงชื่องูงี้ใครเป็นคนตั้งชื่อให้เขา
น้องพี
น้องพี
เขาเป็นงูไง
เขาเป็นงู บ๊ายบายหน่อยลูก บ๊ายบายอุ้ย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราเจอกันวันที่สิบหกนะทุกคน ใครว่างก็ไปเจอกันได้ทั้งครอบครัวเรานะที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับตอนสี่โมงเย็นเจอได้ทั้งครอบครัว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย หนังสืออะไรลูก เดี๋ยวพ่อช่วยหาเดี๋ยวพ่อช่วยหา พี่ธีบ๊ายบาย